ลูฟี่บุกเข้ามาช่วยเอสที่สงครามมารีนฟอร์ด นี่คือจุดเปลี่ยนของเรื่องวันพีซอีกจุดหนึ่ง สวัสดีครับผม วันนี้ ITOY STUDIO ภูมิใจเสนอ โมเดลมือสองลูฟี่และเอสครับผม อันนี้เป็นโมเดลนะครับผมที่เป็น มือสองนะผมที่จะมาคู่กันเลยนะครับผมสำหรับ 2 ตัวนี้ลูฟี่และเอสนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวลูฟี่นะครับผมซึ่งบุกมาช่วยเอสนะครับผมซึ่งเป็นกำลังจะถูก ประหารนะครับผมที่มารีนฟอร์ดนะครับผมก็นะครับตัวโมเดลเนี่ยนะครับผมก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผมก็ตามสภาพมือสองเนาะแล้วก็จะไม่มีกล่องนะครับผมวันนี้นะครับผม ไม่สามารถปรับขยับได้นะครับผมแต่สามารถดึงออกจากฐานได้นะครับผม และโมเดลตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับผมก็จะเป็น รูปตัวที่เป็นไฟขึ้นมานะครับผมนี่นะครับก็ ลูฟี่ก็มาในชุดเก่งของเขานะครับผมก็คือ เสื้อสีเหลืองตัวนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ หมวกฟางนะครับแล้วก็จะมี ใส่กางเกงอันนี้กางเกงสีแดงเนาะนี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นเรียกว่านี่ก็จะเป็นชุดเก่งของเขาเหมือนกันนะครับผม นะครับนี่ก็วางลูฟี่ไว้ก่อนนะครับส่วน S นะครับผม S ก็จะเป็น นักโทษประหารที่กำลังจะโดนประหารนะครับผมแต่ก็โดน ลูฟี่นะครับจริงๆแล้วก็มีหนวดขาวมาก่อนนะครับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับผม หนึ่งในสี่จักรพรรดินะครับผมเข้ามาช่วยก่อนนะครับผมแล้วก็ลูฟี่กับพวกอีก ก็ตามมานะครับผมซึ่งงานตัวนี้ผมคิดว่า เขาทำได้สวยมากๆเลยครับผมก็เข้าใจที่แบบดึงเอกลักษณ์นะครับผมของตัวละครออกมานะครับเนี่ยครับผมแบบ ตัวเอฟเฟกต์นะครับผมที่เป็นไฟนะครับก็ออกมาจากหลังนะครับออกมาจากเอสนะครับผมเนื่องจากเอสน่ะ มี ผลปีศาจนะครับผมเป็นไฟนะครับผมนะครับส่วนลูฟี่ก็จะเป็นยานะครับนี่ก็จะไม่ได้มี ตัวที่เป็นไฟออกมาจากลูฟี่นะครับผมนอกจากตัวที่เป็นไฟที่อยู่กับฐานเท่านั้นนะครับผม แต่ไฟนี้นะครับผมมันก็จะไม่ทำร้ายลูฟี่นะครับผมเพราะว่าเอสเป็นคนควบคุมไฟได้นะครับผมนี่นะครับ แบบ ใคร ผลปีศาจไฟนี่ผมว่าแบบโอ้ จริงๆแล้วมันก็มีหลายคนที่คล้ายแบบนี้นะครับผมแต่ว่าก็จะมีคนหนึ่งที่เป็นแมกมานะครับผมที่แบบเป็นไฟแบบโหดมากๆที่แบบ เผานะครับผมแล้วก็เป็นคนฆ่าเอสไปนะครับเลยทำให้ลูฟี่โกรธนะครับผมก็ จะเรียกว่าโกรธเลยครับเรียกว่าแบบ เจ็บแค้นใจนะครับคงจะรอวันแก้แค้นนะครับ ก็สภาพของโมเดลนะครับผมก็ไม่มีหักไม่มีกาวตรงไหนนะครับผมโมเดลตัวนี้นะครับผมถ้าผม ขายก็จะขาย คู่นี้ให้เลยนะครับผมก็นะครับ เนื่องจากผมก็มีคู่เดียวเนี่ยครับไม่ได้มีคู่อื่นอีกนะครับผม ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถที่สอบถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สำหรับคนที่นะครับสนใจโมเดลก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฮุซ่า